สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนคุณน๊ายนะคุณนายนะคะ วันนี้เนาะเราจะพามาดูป่าหญ้านะคะทุกคน อันนี้เราปลูกนะคะ เพราะว่าเราประสบปัญหานะคะที่ว่าไม่มีหญ้าให้วัวให้ควายกินพอเนาะ เราก็เลยซื้อเมล็ดพันธุ์มาหว่านนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปลงนะคะ เราก็จะปลูกสองสามแปลงนะคะทุกคน นี่ ต้นเขาก็กำลังขึ้นสวยเลยค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นหญ้าที่เขาชอบนะคะ เป็นต้น ต้นของเขาก็จะไม่มีข้อ ไม่ใช่ต้นใหญ่นะคะ เขาจะเป็นหญ้าเล็กเนาะ เวลากินวัวกับควายเขาจะชอบมากนะคะ นี่ อันนี้ก็ซื้อมาหลายกระสอบอยู่นะคะทุกคนที่หว่านได้เนาะ เราก็จะหว่านหนานิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นฟางนะคะ ที่เก็บฟางเนาะ ฟางเขาก็จะกินอยู่นะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ต้องมีหญ้าด้วยเนาะ เขากินฟางอย่างเดียวไม่ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่ปลูกหญ้านะคะ เราก็จะปลูกที่ไร่นะคะทุกคน ข้างบนเราก็จะปลูกเป็นผัก เป็นถั่ว เป็นมะเขือนะคะทุกคน นี่ นี่เลย สวยมากเลยนะคะ ป่าหญ้า นี่นะคะ ที่ตรงนี้เราก็จะไม่ปลูกมันปลูกอ้อยนะคะ เพราะว่าเราปลูกหญ้าแล้วเนาะ สำหรับป่าหญ้า อันนี้เป็นป่าตัวอย่างป่าหนึ่งนะคะ ใครที่อยากปลูกก็สามารถซื้อเมล็ดพันธุ์มาหว่านได้เนาะ นี่นะคะ ต้นสวยนะคะทุกคน ต้นเขาสวยอยู่นะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้ค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องสวนคุณน๊ายคุณนายด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ